สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้มาพบกับ teacher ผึ้งนะคะ ในวิชาศิลปะสร้างสรรค์ค่ะ วันนี้ teacher จะพาเด็กๆมาทำกิจกรรมการพิมพ์ภาพด้วยมือนะคะ พิมพ์ภาพด้วยมือนะคะเด็กๆ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปทำพร้อมกันเลยค่ะ อุปกรณ์ในการทำศิลปะวันนี้นะคะ กระดาษ สี พู่กัน และน้ำค่ะ
เด็กๆคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ว่าสีที่คุณครูใช้ในวันนี้มีสีอะไรบ้าง อันนี้สีอะไรคะเด็กๆ สีเหลืองค่ะ สีเขียว สีน้ำเงิน สีแดง แล้วก็สีส้มนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ว่าวันนี้คุณครูจะพิมพ์มือแล้วก็ต่อเติมภาพตามจินตนาการเป็นรูปอะไร เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาทำกิจกรรมกันเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเด็กๆค่ะคุณครูจะเลือกใช้เป็นสีเหลืองค่ะ ทาลงไปบนมือเลยนะคะ แบบนี้เลย ทาให้ทั่วเลยค่ะเด็กๆ ทาให้ทั่วเลยนะคะ นี่ค่ะ เมื่อทั่วมือของเราแล้วนะคะ คุณครูก็จะพิมพ์มือลงไปบนกระดาษแบบนี้เลยค่ะ เอามือกดๆหน่อยๆนะคะเด็กๆ สีจะได้ติดลงบนกระดาษนี่ แล้วก็ ยกขึ้นค่ะ กระดาษของคุณครูแห้งแล้วนะคะ เด็กๆ ของเด็กๆล่ะคะแห้งหรือยัง ถ้าแห้งแล้วนะคะ เดี๋ยวเรา
ส้มทำผิด
นี่ค่ะเด็กๆค่ะสีนะคะของคุณครูแห้งแล้วค่ะเมื่อแห้งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาต่อเติมตามจินตนาการกันเลย เดี๋ยววันนี้เด็กๆลองทายดูนะคะ ว่าคุณครูจะต่อเติมเป็นภาพอะไร อันนี้สีอะไรคะเด็กๆ สีอะไรคะ สีแดงใช่ไหมคะ เอ๊ะจะเป็นตัวอะไรนะ ตัวอะไรคะเด็กๆ ลองทายกันดูนะ เด็กๆหลายคนน่าจะตอบได้แล้วค่ะ ว่าคุณครูวาดตัวอะไรอยู่ ตัวอะไรคะ เก่งมากๆเลยไก่นั่นเอง แต่เด็กๆคะกระดาษของคุณครูค่ะยังมีพื้นที่สีขาวเหลืออยู่นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะวาดต่อเติมอีกค่ะ เดี๋ยวครูจะวาดต้นหญ้าเล็กๆแบบนี้ ค่อยๆทำไปนะคะเด็กๆ นี่ค่ะ ระบายสี เมื่อได้ต้นหญ้าแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะวาดดอกไม้เพิ่มอีกค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราจะวาดก้านของดอกไม้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาวาดดอกไม้กันเลย ครูวาดเกสร เดี๋ยวเกสรดอกไม้นะคะ เด็กๆคุณครูจะใช้นิ้วนะคะ จุดๆแบบนี้เลย นี่ค่ะแบบนี้เลย เราก็ได้ดอกไม้แล้วค่ะเด็กๆ ด้านบนนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะวาดดวงอาทิตย์เพิ่มค่ะเด็กๆดวงอาทิตย์ของเรากลมๆแบบนี้นะคะ ดวงอาทิตย์ของเราส่องแสงด้วยค่ะเด็กๆ เดี๋ยวคุณครูจะวาดก้อนเมฆด้วยค่ะ ก้อนเมฆของเรานะคะ คุณครูจะใช้นิ้วโป้งค่ะ ปั๊มลงไปเลยค่ะเด็กๆ นี่ แบบนี้เลยค่ะ ฝั่งนี้ด้วยค่ะ นี่ดวงอาทิตย์ของเรา ปั๊มลงไปเลยค่ะเด็กๆ ตรงนี้ด้วยก็ได้ค่ะ เด็กๆค่ะ ตรงนี้ยังว่างอยู่ค่ะ เดี๋ยวเราวาดต้นหญ้าเพิ่มกันค่ะเด็กๆ นี่ค่ะ วาดเสร็จแล้วระบายสีให้สวยงามเลย เพิ่มดอกไม้อีกหนึ่งดอกค่ะเด็กๆ เหมือนเดิมเลยค่ะ เกสรดอกไม้ค่ะ ใช้นิ้วจุดแบบนี้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เมื่อเด็กๆพิมพ์ภาพนะคะ แล้วก็วาดภาพต่อเติมเสร็จแล้วนะคะ เมื่อสีของเราแห้งแล้วค่ะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ เล่าเรื่องราวต่างๆค่ะ ให้คุณพ่อคุณแม่ฟังนะคะ แล้วก็ให้คุณพ่อคุณแม่จดบันทึกนะคะ ในพื้นที่ว่างๆ ตรงไหนก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายรูปสวยๆ มาลงในอัลบั้มให้คุณครูด้วยนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับกิจกรรมพิมพ์ภาพด้วยมือและต่อเติมค่ะ เด็กๆทำกันได้ไหมคะ ถ้าเด็กๆทำเสร็จแล้วรบกวนผู้ปกครองถ่ายรูปผลงานของเด็กๆส่งมาให้ teacher ดูบ้างนะคะ แล้วเด็กๆเมื่อทำเสร็จแล้วเด็กๆอย่าลืมล้างมือและก็เช็ดมือให้แห้งด้วยนะคะ สำหรับวันนี้กิจกรรมสนุกๆหมดลงแล้ว เดี๋ยวสัปดาห์หน้ามาดูกันนะคะว่า teacher จะทำกิจกรรมอะไรมาฝากเด็กๆอีก แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ